น้ำมันรถผมมันสิเบิดแล้วเหลือขีดเดียวแล้วนะทุกคนได้ใกล้ชิดเลยอยู่ใกล้ๆเลยตีนไอ้เสากังหันลม อู้ อีกน้อยเดียว ถนนลอยฟ้าอ่าภูหลวง ลมเก่าเนี่ยไปตาม จี พี เอส ก็เลี้ยวนี้เท่านั้นแล้วให้เขาไปใส่ความเร็วอยู่ถนนใหญ่ดีกว่าทางพุ่นดีกว่า
เรียบร้อยค่ะ
ครับผมอันนี้ ชั้นไหน ตรงนี้เลยโอเคครับ สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมถนนไทยแลนด์กับแอดมินบ้านเฮา อี พี สามก่อนนะนี่ก็ขี่รถจากสีคิวมาอำเภอเทพรักษ์มาถ่ายภาพบรรยากาศกังหันลมเดี๋ยวผมจะ อี พี นี้มุ่งหน้าไป ภูหลวงลมเก่าหรือว่าถนนลอยฟ้าไปเบิ่งแต่ว่าตอนนี้ผมจะตาม จี พี เอส ทุกคน จี พี เอส มันบอกให้เลี้ยวซ้ายถ้าเลี้ยวซ้ายผมไม่แน่ใจว่ามันจะเข้าป่าบ่นะเออบ่รู้อ่ะเดี๋ยวเราครับพาลุยเอารถมอเตอร์ไซค์ไม่ชนไปอย่างเดียว อ่า อากาศดีทุกคนทุ่งกลางกังหันลม ได้ใกล้ชิดเลยอยู่ใกล้ๆเลยตีนไอ้เสากังหันลม เอามาเบิ่งว่า จี พี เอส มันจะพาไปทางไหน จี พี เอส มันก็พามาในชุมชนนี่นะเดี๋ยวตามไป คือ บ่เคยมานะเนี่ย เพราะแต่ผมเดานะมันมันเหมือนพาลัดเขาป่า เออมันเหมือนพาลัดเขาป่านะ แต่ก็จะลองเบิ่ง ในชีวิต ถ้าไปยังซี่ไหม ไปได้อยู่บ่ฮะ เฮ้ย ลองเบิ่ง ออกซ้ายไปห้วยบง นะครับมองที่ผมมาก้อนหนานี่ทุกคน แต่มันจะให้เลี้ยวขวาข้างหน้านี่ สินะเห็นไหมมันให้เลี้ยวขวาไปตรงนี้แม่นไปได้เห็นบ่ แต่บ่ได้ก็ต้องลองแล้ววะ ทางไป ถ้าไปบ่ได้ก็กลับแต่ที่ผมกังวลกว่าการที่มันไปบ่ได้เรากลับก็คือน้ำมันรถผมมันสิหมดแล้วเหลือขีดเดียวแล้วนะทุกคน เหลือขีดเดียวแล้ว แต่ก็สวยอยู่นะบรรยากาศได้เลยอ่ะเห็นว่าทุ่งกังหัน โหถนน <laughs> เขามาเป็นชุมชนเราบ่ ถนนในชุมชนแม่นบ่นี่ เออขี้งัวเต็มเลย นี่คือถนนในชุมชน อืม นี่ก็เป็นเขต อำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิ เดี๋ยวหาปั๊มน้ำมันก่อน ตรงไปคณามีปั๊มปตท ตรงนี้เขาเรียกสามแยกสามแยกอีหยังนี่ สามแยก ตำบลวะตะแบกบ่ มีปั๊มน้ำมัน เดี๋ยวแวะเติมน้ำมันก่อน น้ำมันหมดแล้ว ถังที่สองนะถังแรกก็เติมออกจากโน่นนี่แดงมาเต็มถัง อันนี้เขาเรียกอำเภอเทพสถิตเนาะ เติมน้ำมันเสร็จแล้วกินน้ำอิ่มแล้วลุยต่อ และใน จี พี เอส มันจะบอกบอกว่าเฮาฮอดเอ่อ ถนนลอยฟ้าประมาณหกโมงครึ่ง แต่เฮาจะดันให้มันฮอดก่อน หยัง แม่งเกือบ เกือบ อือ อีกน้อยเดียว เกือบน้อยเดียวเข้าโซ ท่านผู้ชมเอ้ย เกือบปีนเผา เฮ้ยอันตรายมากเลย วายุแม่นเสียงอหย่างดังแก๊ก ถ้าบุกกลมเบิ้งเนี่ยเรียบร้อย สายกระเป๋าเข้าโซ แฮงอันตราย ของแท้เลย ว่างหันนะถ้าบ่ได้ยินเสียงนะทุกคน ผมขี่ออกไปนี่เร็วๆนี่อันตรายเลยสภ.เทพสถิต จังหวัดชัยภูมิ อันนี้ยังคือทางรถไฟบ่นี่ น่าจะแม่นทางรถไฟแล้วนี่ อำเภอลำสนธิทุกคน เลี้ยวนี่เหรอ ไปตาม จี พี เอส ก็เลี้ยวนี่เท่านั้นแล้ว เขาป้าเขาป้าเขาป้า เดี๋ยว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  เช็ค จี พี เอส ก่อน เช็ค จี พี เอส ก่อนมันคือฟ้าเขาฟ้ามาไปถนนใหญ่ดีกว่า ให้เขาไปใส่ความเร็วอยู่ถนนใหญ่ดีกว่าทางพุ่นดีกว่า เราไปใช้ความเร็วที่ถนนใหญ่ดีกว่าไอ้นี่มันพาเขา มันไปได้อยู่ดอกแต่ว่า ถ้าเขาไปถนนใหญ่น่ะทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งน่ะเขาจะ ทำเวลาได้ ถ้าเขาไปแบบเสีย มันได้อยู่ แต่ว่ามันเฮ็ดเวลาบ่ได้อ่าประมาณนั้น นี่ก็เป็นชุมชนหรืออำเภอวิเชียรบุรี ก็คือเดี๋ยวจะออกถนนใหญ่กัน ผมมีความคิดว่าผมจะเปลี่ยนแผนได้นี่ เปลี่ยนแผนแบบใดเอ่ยก็คือผมปักหมุดไว้ เอ่อยังอ่ะ ถนนลอยฟ้า ถนนลอยฟ้าอ่าภูหลวง ลมเก่าเนี่ยเบิ่งเวลาแล้วมันหอดประมาณทุ่มหนึ่งอ่ะทุกคน ก็เลยว่าจะเปลี่ยนแผนเอาเป็นว่า ถนนลอยฟ้า ค่อยแวะขากลับอหย่างประมาณเนี่ยก็จะหาหมองพักอยู่แถวลมสักลมเก่าแถวนั้นแล้วมื้ออื่นเช้าผมก็จะขึ้นภูทับเบิกแล้วก็มุ่งหน้าไปจังหวัดน่านเลย เดี๋ยวเขาปั๊มน้ำมันซื้อน้ำคนอายเพิ่นจะซื้อน้ำ อึบ ตามแผน ก็เดี๋ยวไป ไปโรงแรม แมนไปนี่ไปนี่ จีพีเอสมันบอกให้ไปนี่ ไปโรงแรม แล้วก็ตามสเต็ป พรุ่งนี้ ค่อยขึ้นภูทับเบิก หากินกาแฟ ถึงจุดชมวิวภูทับเบิก พอจะถึงโรงแรมประมาณหาโมงแรงก็พอได้พัก สะพานอะไรนี่แม่น้ำ แม่น้ำป่าสักอ๋ออ่านเกือบบ่ทันมาอ่านอ่านทันพอดีไปเขียนแม่น้ำป่าสัก ออกขวาไปเพชรบูรณ์ออกซ้ายไปกรุงเทพ แยกวิเชียรบุรี ฝนตกแดดออก นั่น เราใส่เสื้อกันฝนเรียบร้อย ไป เอา พักฝนก่อนพักฝนก่อนแป๊บนึง ไปต่อ ถ้ารอให้ฝนหยุดคือจะบ่หยุดเนาะ ลุยฝนลุยฝน อากาศเย็นเสย เดี๋ยวต้องออกซ้าย เอ่อถ้าตรงไปเข้าเมืองเพชรบูรณ์เนาะ ต้องออกซ้ายเพื่อเลี่ยงเมืองเลี่ยงเมืองเพชรบูรณ์ เข้าเมืองกับเข้าได้อยู่แต่ว่ามันไฟแดงมันหลายอะท่านผู้ชม ค่อยๆเด้อไปกีบมือเด้อ ดอกยางไอ้ ยางยางนอกมันเก่านี่มันมืนง่ายมากเลยแต่ของผมเพิ่งเปลี่ยนมา ก็บ่ปานใด แต่ก็มืนอยู่นะเห็นว่าก็ได้ เออใช่ไหม อ๋อ มันสั่นกล่องกล่องมันเปียกทุกคนไม่ยังดอกก็เลยห่วงยัง เนี่ยมันมีไม้ตรงเนี้ย ไปไปคลิป กระเทือนเปียกแล้วนะเดี๋ยวผมอัปโหลดคลิป
ฝนตก
เนี่ย ฝนตกแวะหลบฝนก่อน ไปเอา กระเทือน กล่องเยอะพังกับพ่อ ขอกล่องเยอะพังกับพ่อ อ๋อ เฮ้ยมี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  มีมีมี มีแนวอบมีแนวอบทุกคนมีแนวอบ มีแนวอบมือแรงเรามาอบ เดี๋ยว มีแนวอบเดี๋ยวมือแรงเขามาอบเพราะว่าเขาพักอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวมาอบมาอบเสื้อแห้งที่มาพักประจำ สวัสดีครับ
ไฟจะดับประมาณชั่วโมงหนึ่ง
เปียก อะไรนะครับ
ไฟจะดับอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ
ชั่วโมงหลังจากนี้ไปหรือว่าอีกหนึ่งชั่วโมง
เนี่ยเนี่ยครับตอนนี้ชั่วโมงหนึ่งประมาณประมาณหกโมงครึ่งครับ
อ๋อไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับ
ได้ครับ
หนึ่งห้องครับสองคน
เตียงคู่หรือเตียงเดี่ยวคะ
อ่าอ่าอ่า
แจพี่เขาก่อนแต่จะจำอะไรไม่ได้
เอาเตียง
เตียงคู่หรือเตียงเดี่ยวนอนใครนอนมันเนี่ยเอาเตียงเขาเรียกเตียงอะไรอ่ะ
มันมีเตียงเตียงเตียง
เตียงสองอันนะครับ
คู่ใช่ครับเตียงคู่
ครับ
เอาเอาเรากุญแจลง ชื่อกับเบอร์โทรพี่เขา
พอดีพี่กิฟซักผ้าว่าได้คือเก่า ไฟดับเฮ้ยดับเฉพาะที่โรงแรมหรือเปล่า
อ่านกมันไปเกาะหม้อแปลงข้างหน้าครับ
อ๋อ
ห้าร้อยห้าสิบค่ะ
ห้าร้อยห้าสิบ
ลูกค้าอาหารเช้ามีข้าวต้ม
ครับผมเดี๋ยวลงไปกินข้างล่างครับ
กับไข่กระทะใช่ค่ะ
ห้าห้าศูนย์
ลูกค้าทานอะไรดีคะ
มีอะไรบ้างครับ
ข้าวต้มกับไข่กระทะ
เอาข้าวต้มครับสองเลยครับ
ข้าวต้มสองนะ เรียบร้อยค่ะ
ครับผมอันนี้ ชั้นไหน ตรงนี้เลยโอเคครับผมครับ เรียบร้อย อีพีนี่ก็ประมาณนี้แหละทุกคน
ลูกค้าคะ
ครับผม
ไฟยังไม่ติดนะ
ครับผม
โอเคค่ะ
อี พี นี้ประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยว อี พี ต่อไปก็เดี๋ยวผมจะพาทุกคนขึ้นภูทับเบิกแล้วก็มุ่งหน้าไปจังหวัดน่านต่อก็ค่อยว่ากัน หาที่พักเรียบร้อยแต่ยังใช้งานไม่ได้เพราะไฟยังไม่ติด เออเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเอารถไปจอดโฮมพุ่นก็ได้
ใช่
หรือบ่จอดนี่บ่
จอดนู่นเลย